การเกษตรทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงประทานไว้ให้คนไทยทำกิน ให้ดินดีให้พื้นที่ชุ่มชื้น ให้เกิดความยั่งยืนต่อเกษตรกรไทย กำเนิดโคกหนองนาโมเดล เกษตรผสมผสานจัดการพื้นที่ทำกิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในที่ดิน ให้เรามีกินอย่างเพียง
นี้จะพาทุกท่านนะครับมา ชมการทำธนาคารน้ำเครือข่ายน้ำระบบเปิดนะครับ ทำเป็นเครือข่ายน้ำธนาคารน้ำใต้ดินนั่นเองนะครับ พิกัดตรงนี้อยู่ที่ อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็แปลงตรงนี้28ไร่นะ28ไร่นะครับ เราก็ทำ ธนาคารน้ำ ด้วยกันอยู่ที่5จุดนะครับ ก็จะแบ่งเป็นโซนออกไปนะครับพื้นที่ใหญ่เราต้องทำธนาคารน้ำ หลายๆจุดนะครับ ในส่วนของภูมิพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่เชิงเขาเนาะจะมีพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่สูงนะครับ พื้นที่ลุ่มต่ำก็จะดีไปจะมีน้ำซึมดี นะครับส่วนพื้นที่สูงนะครับ พื้นที่สูงที่เป็น พืชไร่นะครับปลูกไร่ปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยนะครับ โซนที่สูงๆหน่อยเนี่ยก็จะไม่มีตาน้ำนะครับ ขุดลึกนะครับลงไปประมาณ10เมตรถึงจะเจอตาน้ำดันขึ้นมานะครับ มีหลายท่านสงสัยนะครับว่าทำไมไม่เจาะบาดาลนะครับต้องบอก ทั้งที่นี้เลยนะครับว่าบาดาลเราเจาะไปแล้วนะครับประมาณ200เมตรนะครับโซนนี้เขาจะรู้กันดีว่า น้ำใต้ดินจะไม่มีเลยนะครับหรือ หาตาน้ำยากนั่นเองนะครับเราใช้วิธีการขุดลึก เพื่อจะเอาน้ำชั้นผิวดินนะครับเพื่อจะ มาทำการเกษตรนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นบ่อทรงกลมนะครับเราขุดด้วยกันอยู่ที่5จุดนะครับตรงนี้จุดที่1จุดที่2นะครับ แล้วก็จะมีจุดที่3นะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็อีกวงหนึ่ง ที่4ที่5โซนนั้นนะครับที่เราทำงานอยู่นะครับเครื่องจักรเราก็อยู่โซนนั้นนะ ก็จะทำพื้นที่สูงและก็พื้นที่ลุ่มต่ำนะครับเป็นเครือข่ายน้ำ วิธีการทำนะครับเราต้อง ขุดให้ลึกนะครับถึง10เมตร แล้วก็ นำดินนะครับขึ้นมาถมปรับระดับพื้นที่แบบนี้เลยนะครับ ดินทรายนะครับสังเกตว่าเราจะ slope ลาดเอียงแบบนี้เลยนะ เพื่อลดการพังทลายดินเหนียว เราจะขุดชันเห็นไหมฮะ ความชันของดินเหนียวเนี่ยมันจะไม่พังเพราะว่าเป็นดินเหนียวดินทรายเรา slope เข้าใจนะครับอันนี้คือเราทำตามสภาพภูมิพื้นที่ภูมิสังคมชั้นดินนะครับ ทีนี้พอการขุดของเราเนี่ยลึกจากปากดินเดิมเนี่ย4 เมตรนะครับแล้วเราฝังตัวรถขุดนะครับ เดินลงมาตรงนี้เห็นไหมฮะมีรอยรถขุด ขุดลงไปอีก6 เมตรกว่านะครับ เจอตาน้ำผุดขึ้นมาดันขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ตอนขุด เสร็จนะครับน้ำดันมาเรื่อยเนี่ยเราต้องรีบ วางท่อนี้เลยนะครับเป็นเครือข่ายน้ำ โดยการนำท่อวงกลมนะครับท่อปูนใหญ่ ลงไปนะครับ แล้วก็นำหินใส่ไปด้วยนะครับ2คิว แล้วก็ใส่ท่อไปก่อนนะครับแล้วก็ใส่หินท่อ PVC เราก็ต้องเจาะรูนะครับเล็กๆๆเพื่อจะให้น้ำเนี่ยดันลง นะครับแล้วก็นำ ฝามาปิดนะครับหรือเปิดก็ได้นะฝาท่ออย่างนี้นะครับคล้ายๆท่อส้วมของเรานั่นแหละครับ ปิดก็ได้เปิดก็ดีนะครับแต่ตรงนี้เราจะเน้นปิดแล้วก็เจาะรูเอานะครับ น้ำก็ยังดันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผ่านในส่วนของ ท่อปูนนะครับจะซึมมาเรื่อยๆนะพื้นที่ตรงนี้ดันน้ำจากข้างล่างสู่ข้างบนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการ ทำเครือข่ายน้ำธนาคารน้ำใต้ดินนั่นเองนะครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับมีประโยชน์มากมายเลยนะ ก็สามารถนำน้ำไปใช้ได้ตลอดทั้งปีแน่นอนนะครับเดี๋ยวฤดูฝนเนี้ยจะถึงเนี้ยเราจะเติมน้ำให้เต็มนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำทางน้ำให้น้ำมาเติมให้เต็มบ่อเนี่ยแล้วก็ดันลงใต้ดินนะครับพามาดูจุดที่2นะครับที่เราทำเครือข่ายน้ำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับตรงนี้เราจะ ทำเหมือนกันนะครับแต่เจ้าของที่จะฝังท่อข้างล่างนะครับตรงนี้ฝัง2จุดใช่ไหมครับพ่อ
สองจุดสองบ่อ
2จุด 2บ่อ
สองบ่อ
อันนี้ก็คือต้องการที่จะ เวลาน้ำออกเราก็หย่อนท่อ
หย่อนท่อลงไป
แปลว่าน้ำตรงนี้ก็สามารถดื่มได้เราสะอาดออร์แกนิก
เราสะอาด
เราปิดไว้แล้ว
ใช่เราปิดไว้หินตรงนี้ลงไป5
อ๋อ
คิวอ่ะ
ใช่ไหมครับหิน5คิวเลยโอ้สุดยอดเลยนะฮะก็คือเราสามารถหย่อน ท่อน้ำลงไปใช้ได้โว้ใช้ปั๊มเราสูบได้เลย นะครับ ก็คือตรงนี้เป็นบ่อเก่านะพ่อเนาะ
ตรงนี้เป็นบ่อเก่า
นี่เห็นไหมน้ำซึมโอ้น้ำสวยมากเลยพ่อตรงนั้น ขนาดน้ำน่าจะน้ำซึมใหม่เนาะ
น้ำซึมใหม่
ยังใสเลยนะครับแล้วว่าน้ำตรงนี้ให้มันตกตะกอนสักเดือนหนึ่งกินได้เลย ตรงนี้น่าจะกินได้เลย นะครับตรงนี้เป็นบ่อเก่าเรารีโนเวทแล้วก็ฝังท่อ นะครับเพื่อจะเป็นระบบน้ำเอาไว้อุปโภคบริโภคได้หมดเลยนะครับ
แล้วก็กลบดินลงประมาณ2 เมตร 3 เมตร
2 เมตร
ทับหน้าดินไปเลย
ครับ เดี๋ยวเราจะมา ถมให้ได้ระดับแล้วก็ตัดแล้วก็ทำเป็นระบบปั๊มได้เลยตรงนี้ โอเคอันนี้คือจุดที่2เดี๋ยวพาไปจุดที่3
ไหล
มาดูจุดที่3นะครับตรงนี้จะเป็น จุดที่3ของการทำธนาคารน้ำนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นเครือข่ายน้ำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ความลึกอยู่ที่ประมาณ 10 กว่าเมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงกลมนะครับ ลูกแรกจะเป็นทรงวงรีนะครับ เช่นเคย ขุดลึกลงไป 4 เมตรนะครับ ฝังตัวนะครับ เป็นกระบวนการทำงานนะครับ ฝังตัวเจาะลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ท่อปูนนะครับ ท่อส้วมนะครับ ท่อปูนวางลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ท่อที่เจาะรู แล้วก็ใส่หิน 2-3 คิวนะครับ แล้วก็ปิดโปะปูนนะครับทำไมต้องทำแบบนี้นะครับ ลองสังเกตว่าฝนตกลงมาเนี่ย ความสวยงามตรงนี้นะครับ มันก็จะมีรอยสไลด์นะครับ น้ำที่ไหลเข้ามามันก็จะมากับจำพวกเม็ดดินนะครับทำให้อนาคตเอาง่ายๆเลย มันจะมีความตื้นเขิน น้ำที่อยู่ในช่วงของฤดูฝนมันก็จะมากับดิน ดินอาจจะกลบสะดือน้ำเราจึงต้องทำแบบนี้นะครับ เพื่อยืดอายุนะครับ เพื่อตาน้ำของเราจะไม่โดนกลบ น้ำมันก็จะดันมาจากท่อตรงนี้นะครับ ท่อเราก็เจาะรูนะครับ เพื่อจะให้น้ำดันออกมานะครับ กระจายน้ำออกจากในส่วนของตาน้ำนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการทำสะดือน้ำธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิดกลางใจบ่อนะครับผมก็สามารถเก็บเป็นแนวทางไอเดียในการขุดออกแบบได้นะครับ เช่นเคยตรงนี้ดินทราย 4 เมตร ถึงดินเหนียวนะครับ ขุดดิ่งนะครับ อันนี้คือประสบการณ์จริง ดินเหนียวนะครับ จะไม่พัง ขุดยังไงก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับ ดินทรายต้อง slope ลาดเอียงเท่านั้นนะครับ ถึงจะไม่พังทลายแบบหักถล่มได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นธรรมชาติของดินนะครับ ฝนตกมีรอยสไลด์นะครับ แต่อย่างน้อยอย่าให้พังในตรงพื้นที่ดินเหนียวข้างล่างนะครับ ต้องใช้ประสบการณ์นะครับ ความเข้าใจของงานถึงจะทำได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพี่ท่านไหนที่ต้องการทำสะดือน้ำนะครับ เข้าใจภูมิพื้นที่ ภูมิสังคมนะครับ เข้าใจน้ำใต้ดินต้นทุนพื้นที่ ถ้าบางพื้นที่นะครับ เป็นดินนะครับ ดินดีน้ำดีเจาะบาดาล 30 เมตร 40 เมตร สูบใช้ได้ตลอดทั้งปี อันนั้นก็คือเป็นต้นทุนที่ดีนะครับ บางพื้นที่นะครับ เจาะบาดาลไป100 200 300 เมตร ไม่มีน้ำเลย ไม่พอใช้นะครับ ก็ต้องทำเครือข่ายน้ำหรือต้องขุดบ่อให้ใหญ่นะครับ เพื่อจะเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดทั้งปีนะครับ ต้นทุนของพื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน บางพื้นที่ดินเหนียว บางที่ดินทราย บางพื้นที่ดินเค็ม ดินดี ดินไม่ดี น้ำกร่อยนะครับ ต้นทุนพื้นที่แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ควรที่จะเข้าใจพื้นที่ด้วยนะครับ ในเรื่องของการทำเกษตรเนี่ย ก็มีความละเอียดนะครับ แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ ยังไงก็สามารถปรึกษาสอบถามกับผมได้นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ ทางเรายินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับวันนี้ขอตัวแล้วนะครับ ผมขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามและรับชม สวัสดีครับ